พี่น้องพี่น้องนำกันครับแซ่บๆนัวๆ
มื้อนี้ สองพัน
มื้อนี้มื้อมื้อมื้อนี้ฉลองเขาชนะเด้เนาะ
อืม
เรา
วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เด็กน้อยเขาบ่มาหรอกอ้ออันอันสีเด้
มามาครับพี่น้องกิน ก้อยเลย อืม
เฮ็ดกินเป็นแต่แซ่บพันน่ะนะแค่ อันอันพันน่ะนะพันพัน
โชว์เอาเอาโชว์หน่อยยื่นโชว์โชว์สี่สิบห้าองศาอย่างเงี้ยตกไหลไหลปก อ๋อเนี่ยเหรออะไรแท็กเนี่ย
ก้อยแจ้งครับก้อยแจ้ง
จุจุอาหารอะไรสิงโต
แต่ถ้าเฮ็ดจังซี่น่ะแซ่บดีเด้ กินบอกกินจ้า
ปลาเท่า
แม่เอ็นบอกวิธีแล้วตู
ผมว่ามีผักกันนี่
ไม่กินผักกับแม่ แม่ก็ทำเลย
กินแล้วกัน
อาทิตย์กินที่ที่กินผักนะนี่เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดเฮ็ดวิธีกินดูที่เฮ็ดกินเฮ็ดแบบมันเป็นตาแซ่บมันนะ
โอ้ยให้บอกแขกกินครับห่วยครับไปเลย
เอานี่เอามา
เอาไม่ห่อก่อนดูนิด
กินแล้วนะ
อ๋อกินนี้ห่อทีหลัง
ได้ได้ได้
เออ
ฮะ
อันนี้กินผักสดอันนี้ไม่กินผักเอาแม่เอา
แต่ละคนโอ้
เอา
ยมันสิเป็นจังได
เอาแล้ว เอาแล้ว แม่อะไรกินให้ดูแม่ไม่กินเนื้ออีก
กินอยู่ อย่าพึ่งนี่มันสิเป็นจังซี่
อ๋อ
เฮ้ยพี่ชัยไม่กินเนื้ออีกเออมันไม่ทัน
เอาใส่ซี่
จะกินผัก
เออเอา
เอาใส่ซี่ป่ะ
เออใส่งั้นแหละ
โอ
ใส่อด้เอาเอฟเอาจะค่ำน่ะนะมันสิแซ่บอืมจุจุ
อันซี่เนาะ อืม
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
คุยเลยบ่รู้เลย
จิ้มตักตักเออตัก
เอาน้ำจิ้มตักใส่
มามาครับพี่น้องพี่น้องนำกันครับแซ่บๆนัวๆ
มื้อนี้ สองพัน
มื้อนี้มื้อมื้อมื้อนี้ฉลองเขาชนะเด้เนาะ
วันนี้เรา
เราชนะ
อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกอย่า
เออ
บอกไม่แนว
เอาไปอยากชัวร์แนวเงินเขาเขาล่ะ
เอ๊กินแบบนั้นแหละ
วันนี้บักแซกฉลองนะครับ เราชนะบักแซกชนะ เออบักแซกชนะ
เขาไม่หลอกเนาะมึง
อืม
ไม่มันจะมีเซ็นเซอร์ไอ้นั่นหน่อยเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปี มีผู้ใหญ่คอยให้ดื่มนะคะ
กูเกินนะ
ผมคือหาครับ
บะแม่เกินให้ยังไงวะ
สองพันเนี่ยยังบอกสองพันพี่ไทยยังบอก
เออ ยังออกกันดอก
โอ้หกพันคนแล้ว
หกพันเด้รวมกันเจ็ดพัน
ครึ่งครึ่งหมื่นคนแล้วนี่เนาะ
ตูก็คิดสิซื้อข้าวสาร
เอา ซื้ออยู่แม่
อืมครับครับพี่ อืมกินแล้วแบบนั้นแหละ อืม
เอาไม่ใช่บ่กิน ยังเฮ็ดเซเว่อยู่บ่
เอานี่ดิ
อืมเลย
ของกินพี่อยู่พี่ดิ
โอ้ยบ่ได้ซื้อหมูมาให้น้ำเนาะ
อืมบอกปานนั้น